เชฟจอมหอมครัวสอนทำกะเพรามาม่าหมูสามชั้นนะครับ ฉีกกฎเมนูเดิมๆไม่จำเจ หน้าตาดีอร่อยเต็มที่ครับ เชฟนำความสุดยอดทั้งสามมาผสมผสานกันอย่างลงตัว เริ่มต้นด้วยนำเส้นมาม่าไปแช่น้ำปกติเนี่ยนะครับ ไว้สักพักหนึ่งให้มันนิ่มนะครับ แล้วก็เทน้ำออก เอาพักเส้นไว้ก่อนเลยครับ จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มครับ ขั้นตอนนี้ เริ่มตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่หมูสามชั้นสไลด์ลงไปหนึ่งร้อยกรัมครับ แล้วก็ผัดให้เขาแห้งเลยนะครับ หมูสามชั้นสุกดีแล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมลงไปผัดต่อเลยครับ ผัดให้กลิ่นหอมฉุยเลยนะครับ ใส่เส้นมาม่าลงไปผัดเลยครับ เริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ ซอสหอยนางรม ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนชาครับ ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ ผัดให้ใบกะเพราสุกให้หมดเลยนะครับ นี่แหละครับ เส้นมาม่าเหนียวหนึบ โอ้โห เมนูนี้เด็กหอต้องโดนแล้วครับ หมูสามชั้นทำอะไรก็อร่อย ยิ่งมาโดนกับมาม่าและก็ใบกะเพราด้วยแล้วครับ โอ้โห มันสร้างความลงตัว สร้างอรรถรสในปากมากๆครับ ลองทำกินกันดูครับ เป็นอีกเมนูยามว่าง กินไม่เบื่อครับเมนูนี้ โอ้โห ดูเส้นเลยครับ เหนียวหนึบเหนียวหนึบขึ้นมาเลยครับ